โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการเข้ากำลังบูตเข้า Linux อ่าเรียบร้อยกด enter เลยเพื่อน enter เลย
Due to the graphic nature of this
อ่าเดี๋ยวอันนี้ test อาจจะเฉยนะนายลองพูดดิ
ติน
เสียงกูดังไปไหมหรือยังไงลองปรับโทนเสียง
เนี่ยไอตินมันใส่ไหนวะเนี่ย
ฮะ
มันใส่อันไหนเนี่ย
ไออันนั้นแหละนั่นแหละดำๆอ่ะนั่นแหละ
เนี่ย
เออ กูยังไม่ได้ test เลยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เป็นเรื่องว่ะเหมือนจะใส่ไม่ได้ว่ะ
แต่ได้เพื่อนมึงหมุนก่อนอ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง
เอ้ยสวยใส่ได้ เนี่ย
Tin Lego 2 และวันนี้ผมจะพา คุณนาวา มาลง Linux นะครับ
ครับผม ใช่ครับเปิดเลยนะเปิดเลยเปิดเลยครับ
อ่ะเปิดเลยเพื่อนเปิดเลยเพื่อน
นี่ครับรอเลยนี่เขาเสียบอะนะ
ขอเร็ว ว่ะ
ดูครับโอ้เป็นสเปคที่แรงครับเนี่ย
โอ้ยเพื่อนภาพโคตรแตกเลยเพื่อน
สเปคที่แรงมากเลย
เพื่อนภาพแตกจัดเพื่อน โทรดิสเลยเพื่อนแม่งโคตรเบลอเลย
โอเคเจอกัน
อ่ะอ่า
อ่านะนี่
โอเคไม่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 ก่อนที่คุณจะเปิดคอมคุณเสียบแฟลชได้ยัง บอกชื่อรุ่นของคอมคุณมาก่อนคอมคุณรุ่นอะไรเออตรง
รุ่นเนี่ยไอเนี่ยอะไร
อ๋อ ASUS ASUS อุ้ยไอชื่อแม่งลาซาด้าไอสัตว์
เนี่ย เฮ้ยสตรีม
ไอ้มึงปิด Discord ก่อนน้องมึงมึงปิด
มันเด้งอะไรหมดเลย
Discord ก่อนนี่เดี๋ยวแม่งความลับหลุด
ไหนวะ เอฟ สอง
นั่นน่ะนั่นแหละ
นี่ใช่ไหมตรงที่
เออนั่นแหละกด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 เลยกดเลยเอาไอ้เชี่ยแม่งภาพตัดไอ้เหี้ยภาพตัด
เนี่ย สลี
อ๋อมัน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 เวทอยู่เพื่อนมันรอก่อนรอก่อนให้มันให้มันแบบดับไปแล้วมันก็ให้มันบูตอีกรอบนึงอ่ะอันนี้อย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวนะไอ้มึงมึงรอนานจังวะไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้า
ซีโฟ
Windows ไปก่อนแล้วมึงดูว่ามันเจอไฟอะไรไหม F I ไอ้เหี้ยน้ำแม่งจันระเบิดคอมแล้วเอ้ยอันนี้มันเข้ายัง
เป็นความที่ดีมากครับ อะไรนะ
มึง search มึง search
เฮ้ย
ไอ้ก่อนไอ้เหี้ย
มันมาว่ะ
ข้างล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย แอนตี้ไวรัสอะไรหยุดเลย
ไม่นะ เฮ้ย
เออเดี๋ยวกูไปเอาสลัดมากินก่อนนะหิวจัด
อืม
Is advised.
เวลาแกะแบบเสียบเสียบโอ๊ยเปิดไงวะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูควัก GoPro เลยให้ท่านผู้ดูเห็นกูแกะแบบสดๆร้อนๆอ่ะ โอเคคุณน่ะเห็นแล้วใช่ไหม โอ้ยชิแม่งถล่ม <laughs> ชิแม่งถล่มเลยอ้ว โอ้ อะไรวะน่ะไอ้นายได้ยังเพื่อนได้แล้วบอก
ยังอ่ะเต็มอีกเยอะอ่ะ
โอ้อีกนาน อ่ะทุกคนเดี๋ยวนะเอาเอาอะไรตั้งดีกว่าเอานี้ตั้งแล้วกันมันอ่ะ อ่าทุกคนมันใช่เรื่องนะอู้ อู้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  อ๋อ อืม มา ไหนไหนดูดูดูเลยดูเลย
มาแล้วมา ใช่เลย
อ่า แล้วก็อย่ามึงอย่าเพิ่งกดอะไรนะ
ยัง ใช่อ่ะ
ที่อ่ะที่
ไม่ใช่แล้ว
firmware setting นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ยูอีพ่อ
แล้วก็ restart
รีเลยใช่ไหม
เออ
นี่แหละซองมัน
คอมดับอีกรอบอีก
จ้า นี่ของ
อุ้ยมาแล
วาย
้วมาแล้ว
ไป
เดี๋ยวกูเลิกอ่านก่อนนะแม่งเริ่มนานแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ เอิมเข้า Linux เลยนะโอเคครับตอนนี้เราก็ทำการเข้ากำลังบูตเข้า Linux อ่า เรียบร้อยกด enter เลยเพื่อน enter เลย อ่ามาแล้ว Linux
โอ้ย หนึ่งแต่ถ้าแต่ถ้าต้องลื่นนะ
ไอ้เหี้ยแม่งเครื่องมึงมาขั้นไหนวะเนี่ยแม่งแค่บูต Linux แม่งเข้าเป็นชั่วโมงเอ้ยเหมือนเฉียบดาบปุ๊บแม่งมาปั๊บไอ้ซัด
อือไปแล้วจ้า มาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งจากงมมาประมาณสิบแปดปี ตอนนี้นาวาค่าเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หายแล้วหายแล้วได้มันโหลดอยู่ เอามึงจะตีทำไม ไอ้เหี้ย คอมระเบิดอีกวันนี้มีบูธอยู่แล้วคุณต้องการทำอย่างไร ติดตั้ง ลบ ดิส ดิสและติดตั้ง Linux Mint ไว้กดนั้น กดอันที่สองเพื่อน
กดอันอันนี้ใช่ไหม
ใช่เพื่อน แล้วก็กดมันกดโอเคไปเลยเพื่อนอันอันที่สองมึงไม่ต้องติ๊ก อ่าเลือก Bangkok ถูกแล้วเพื่อน
ก็ดำเนินการต่อเลยใช่ไหม
แล้วลองกันต่อเลยเพื่อน อันนี้ชื่อชื่อคอมมึงเว้ย ชื่อของมึงแล้วก็ชื่อคอมมึงใส่อะไรก็ได้ใส่ชื่อเล่นก็ได้ โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้คอมผมค้างนะเพราะว่า เหมือนคือตอนนั้นกูกำลังถอดเมาส์ใช่ไหมแล้วทีนี้เมาส์กูมันไปกระทบกระเทือนกับคอมไว้แล้วหยุดแม่งคอมค้างเลย
อืม
อ่า
อ่าคนยังไง
เริ่มระบบใหม่เดี๋ยวนี้ ไอ้นามึงรอเรามันมึงกด enter มึงกด
อะไร
enter ไอ้เหี้ยแม่ง บอกให้มึงกด enter เว้ย
อ๋อไม่บอก
<laughs> กูเพิ่งเห็น ดึงดึงออกเลยดึงออกเลย
โอเคเปิด อืม โอเคครับผมรอเสร็จแล้วครับนี่ครับ
เดี๋ยววันนี้หมดเวลาอ่ะส่งเอาคืนกูด้วยนะ
เอาอ่ะ
เอาคืนกูด้วยนะ
เออ พออิดอ่ะล้อเล่น
<coughs> โอเคครับตอนนี้ก็ ผมจะหยุดแล้วครับผมจะไปแล้วนะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย